สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง คนเราอยู่ในโลกใบนี้ เราก็เหมือนคนมึนๆกันนี่แหละนะพี่น้องนะ เราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม ชีวิตเราแต่ละคนตกลงมีจุดหมายอะไรกันแน่ ต่างคนต่างก็ไปค่อยๆค้นหาตัวเองกันให้เจอ แล้วจะได้ดำเนินชีวิตของเราต่อไป ให้มันมั่นใจสักนิดหนึ่ง แต่พี่น้องที่รัก แล้วตกลงวันนี้ที่พี่น้องหลายท่านมาอ่านบทเทศของพ่อกันเนี่ย พี่น้องทราบดีแล้วหรือยังว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร พระอยากจะให้พี่น้องเกิดมา เพื่อจะทำอะไร มันใช่แค่ที่อาชีพ มีอาชีพของพี่น้องกันนี้หรือเปล่า หรือว่ามันมากกว่าแค่การไปค้นหาอาชีพของตัวเองกันเท่านั้น พี่น้อง นักบุญแอนดรูที่เราฉลองท่านในวันนี้ ท่านเป็นชาวประมงโดยอาชีพ โดยชีวิตเลยก็ว่าได้ คือตัวท่านเกิดมาเป็นชาวประมงอะพี่น้อง ชีวิตของท่านคงมีแต่ทะเลอยู่ตรงหน้าพี่น้อง หนทางจะทำมาหากินเพื่อปากท้องของตัว ก็คงจะมีอย่างเดียวที่ง่ายที่สุด คือท่านทำเป็นมาตั้งแต่เกิด ก็คือออกทะเลไปหาปลา กลับมาก็อยู่กับครอบครัว เป็นอย่างนี้ทุกวัน ชีวิตของท่านเกิดมาเพื่อเป็นชาวประมง ง่ายที่สุด ไม่ต้องไปคิดมาก คงเป็นอย่างนี้ละมังพี่น้อง ก็เหมือนพวกเราที่คงมีอาชีพที่จะเป็นของเรา รอเราอยู่ข้างหน้าสักอาชีพหนึ่งถึงมันจะไม่ชัดเจนเท่าของท่าน แต่เราก็คงไม่พ้นอาชีพพื้นๆที่เหมือนเราหันหน้าออกจากบ้านไปก็เป็นทะเล อย่างนักบุญแอนดรู เราหันหน้าออกจากบ้านไปก็เป็นถนน <laughs> ที่เราจะต้องออกไปเตะฝุ่นสักพักเนี่ยพี่น้อง จนกระทั่งได้งานแถวบ้านนั่นแหละ เราจะไปเอาทุนรอนที่ไหนมา เหมือน จากครอบครัวที่ร่ำรวยมีกิจการใหญ่โตเหมือนคนอื่นเขาจริงไหมพี่น้อง แต่แล้วเป็นไงอ่ะ นักบุญแอนดรู มองออกไปมากกว่าแค่ทะเล และ แค่ อาชีพ ประมง หาเลี้ยงปากท้อง ท่านมีความคิดอื่นที่สูงขึ้นไปกว่า แค่การหาเลี้ยงชีพพี่น้อง นั่นคือความอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม ความคิดอะไรสักอย่างที่มันมากกว่าแค่เรื่องปากท้องทางกาย แต่มันเป็นเรื่อง ที่มีคุณค่า ทางความคิด ทางจิตใจ มีความเชื่อที่มีต่อพระเป็นเจ้า ทางความเชื่อที่มีต่อพระเป็นเจ้าอะไรทำนองเนี้ย ท่าน จึงไปร่วมกลุ่มกับนักบุญยอห์นแบปติสต์ ที่ริมแม่น้ำจอร์แดน แน่นอนงานอาชีพประมงเลี้ยงปากท้องก็ยังคงเป็นเรื่องจำเป็นอยู่พี่น้อง แต่ความคิดที่สูงขึ้นไป คุณค่าทางจิตใจ ความเชื่อที่มีต่อพระ ก็ทำให้ท่านรู้สึกว่าชีวิตของตัวท่านเอง มีค่ามากขึ้นไปด้วยเหมือนกัน ท่าน โหยหาคุณค่าที่จับต้องไม่ได้นี้ในชีวิตของท่านด้วย ถึงแม้ท่านจะเป็นแค่ชาวประมง หาเลี้ยงชีพด้วยงานที่ไม่มีเกียรติอะไรมากมายในสังคมก็จริง แต่ด้วยตัวท่านเองที่เป็นคนธรรมดาพื้นๆเท่านี้ จิตใจของท่านกลับแสวงหาคุณค่าที่สูงขึ้นไป สำหรับชีวิตของท่าน ที่เกิดมาอยู่แค่ที่ริมทะเลสาบอย่างนี้ พี่น้องที่รัก ลักษณะความคิดจิตใจเช่นนี้ มีอยู่ในตัวพี่น้องบ้างไหม มีแน่นอนใช่ไหมพี่น้อง แล้วพี่น้องสังเกต ตัวพี่น้องเองบ้างไหม ว่าพี่น้องทำอะไร ในชีวิตของพี่น้องบ้าง ที่มันมากกว่า แค่การไปทำงานอาชีพของพี่น้อง เพื่อหาเลี้ยงปากท้องเท่านั้น พี่น้องลองนึกดูดีๆสิ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรก็ได้ ยังไม่ถึงขั้นที่เราจะไปเข้ากลุ่มในหมู่บ้าน หรือที่วัดเหมือนอย่างที่เราเห็นคนอื่นเขาอาสาไปทำงานเหล่านั้นกัน แต่ แค่พี่น้องมีใจให้กับเรื่องดีๆ ที่มันมีคุณค่าทางใจบางอย่าง การให้อาหารหมาแมวจรจัด การแบ่งปันอาหารให้คนร่อนเร่พเนจร การช่วยเหลือคนพิการ การช่วยซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้าที่ ดูยากจน เป็นต้น ซึ่งมันก็เหมือนกับพี่น้องได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเงาพี่น้อง ที่ไม่มีองค์กรเป็นตัวตนชัดเจนของคนที่เขามีจิตใจโอบอ้อมอารี โดยที่พี่น้องไม่รู้ตัว มันเหมือนมีผู้นำที่เป็นอย่างนักบุญยอห์นแบปติสต์ อยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกใบนี้นะ ที่สอนให้เราคิดอะไรดีๆขึ้นมาในใจของเราสักอย่างหนึ่ง แล้วมันก็ผลักดันให้คนอย่างพวกเราที่มีจิตใจอ่อนโยน อยากจะไปลงมือกระทำอะไรดีๆ ที่มันอยู่นอกเหนืองานอาชีพหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของพวกเรากัน จริงไหมพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องที่รัก ท่านนักบุญแอนดรูที่เราฉลองในวันนี้ ท่านก็เริ่มชีวิตที่เราชอบเรียกกันว่ามีกระแสเรียกของท่าน แบบนี้นี่แหละ ท่านเกิดมาเป็นชาวประมง ชีวิตของท่านง่ายที่สุดก็คือออกทะเลไปหาปลา ก็เหมือนชีวิตของเราคนจนทั่วไปในโลก ที่ง่ายที่สุดก็คือการออกจากบ้านไปตามถนน แล้วไปหางานทำพี่น้อง ไปเป็นลูกจ้างรายวัน ไปทำงานก่อสร้าง ไปรับจ้างเขาแบกหาม ไป เป็นลูกจ้างขายของ ไปทำงานเป็นลูกจ้างอื่นๆ ได้เงินมาก็เอาไปซื้อข้าว ไปเช่าบ้าน เราหาเช้ากินค่ำอย่างนี้ไป แต่ท่านก็อยากจะทำอะไรดีๆสักอย่าง ที่พอจะทำได้ ตามอัตภาพความรู้ความสามารถของท่าน ท่านจึงไปหานักบุญยอห์นพี่น้อง เหมือนที่พวกเรา ไปหานักบุญยอห์นแบปติสเงาของเราเหมือนกัน ซึ่งเหมือนมีเสียงนักบุญยอห์น ก้องอยู่ในหูของเรา บอกให้เราไปเป็นคนใจดีกับใครที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้ แล้วพวกเราก็ไปทำตัวเป็นคนใจดีของพวกเรากัน จากจุดเริ่มต้นของการอยากจะเป็นคนใจดีของนักบุญแอนดรู ที่ไปหานักบุญยอห์นแบปติสตรงนั้นนั่นแหละ ท่านจึงได้พบก้าวที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตที่เกิดมาของท่าน ชีวิตที่แสนจะธรรมดาพื้นๆ เป็นแค่ชาวประมงหาเช้ากินค่ำ ท่านได้มารู้จักพระเยซูเจ้าผ่านทางการแนะนำของนักบุญยอห์นแบปติส และพระเยซูเจ้า ก็ทรงเรียกท่าน ให้มาทำงานเป็นชาวประมงหามนุษย์ แค่หาปลาเท่านั้น แทนแค่การหาปลาเท่านั้น พี่น้องที่รัก พี่น้องจะรู้บ้างไหม ว่า แค่การที่พี่น้องอยากจะไปเป็นคนใจดีเล็กๆ ในชีวิตของพี่น้อง เหมือนอย่างที่นักบุญแอนดรู ท่านก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนั่นแหละ คิดว่าพี่น้องคิดว่าตัวเองก็แค่ไปเป็นคนใจดีให้ใครเขาสักคนหนึ่งที่พี่น้องไม่เคยรู้จักเท่านั้นเอง พี่น้องก็แค่แบ่งปันให้คนอื่นเขานิดๆหน่อยๆเท่านั้น แต่แค่เท่านั้นนั่นเอง พี่น้องก็ได้รับการแนะนำ ให้รู้จักกับพระเยซูเจ้า ผ่านทางเสียง นักบุญยอห์นแบปติสต์ ที่อยู่ในมโนธรรมของพี่น้องกันแล้วรู้ไหม ความอยากจะเป็นคนใจดีเล็กๆของพี่น้องนั้น คือเสียงของนักบุญยอห์นแบปติสต์เงา ที่แนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกับพระเยซูเจ้า ที่จะชวนให้พี่น้องไปทำงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไป นั่นคือชวนให้พี่น้องไปรับรู้ว่าการที่เราเป็นคนใจดีเล็กๆของเรานั้น แท้จริงแล้ว มันคือการช่วยไปทำให้คนทั้งหลาย เขาจะได้มีกำลังใจมากขึ้น ที่จะสามารถจดจำคุณค่าในตัวของเขาเองกันได้ ว่า เขามีพระที่รักเขามากเหลือเกิน และจากนั้นต่อไป เขาก็จะได้สามารถที่จะไปรักคนอื่นได้อีกด้วย และไม่ว่าชีวิตของเขาจะต้องเจอกับความยากลำบากอย่างไร ต่อไป เขาก็จะยินดีอดทนรับความยากลำบากนั้นได้ เพื่อที่จะสามารถรักษาความสุข ความดีในตัวเขานี้ต่อไปจนสิ้นชีวิต พี่น้อง นี่คือก้าวยิ่งใหญ่ของคนธรรมดาธรรมดาพื้นๆอย่างพวกเรากันนะพี่น้องนะ จากที่เราแค่เป็นคนหาเช้ากินค่ำแล้วเราก็อยากที่จะเป็นคนใจดีของเราสักนิดหนึ่ง มากกว่า แค่เป็นคนหาเช้ากินค่ำของเราอย่างเดียว แต่แค่ความอยากจะเป็นคนใจดีของเราเท่านั้นเอง พระกลับบอกเราว่า นั่นแหละ คือการช่วยให้คนอื่นเขากลับฟื้นขึ้นมามีกำลังใจในชีวิตของเขา ที่จะอุตส่าห์อดทนความทุกข์ยากในชีวิตของเขา อดทนที่จะเป็นคนดีของเขาต่อไปจนถึงที่สุด กิจการพื้นๆที่เราช่วยเหลือคนอื่นเขา ด้วยความนึกคิดที่อยากจะเป็นคนดีคนใจดีเล็กๆของเรา ตามเสียงเรียกของนักบุญยอห์นแบปติสต์เงาที่อยู่ในใจของเรานั้น แท้จริง มันได้เป็นกิจการที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถจะช่วยนำพาคนที่เราช่วยเหลือนั้น ให้เขาหันมามีกำลังใจที่จะจดจำคุณค่าในตัวของเขาเองที่เป็นที่รักของพระได้ เขาจะได้พบความสุขในตัวของเขาเองได้ จากที่ไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นมาก่อน เลย ในชีวิต เขาไม่กลายเป็นคนที่ไม่มีความสุขเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา แล้วกลายเป็นคนที่มีปมด้อย หดหู่ หรือกลายเป็นคนก้าวร้าวโกรธเกลียดสังคม อย่างที่เราเห็นคนมากมายเป็นกันอย่างนั้นพี่น้อง และเมื่อเขากลับมามีความสุขในตัวของเขาเองได้แล้ว เขาก็จะกลับไปรักคนอื่นได้อีกครั้งหนึ่งต่อไปด้วย นั่นแหละ คือสวรรค์ที่พวกเราได้ช่วยกันสร้างขึ้นในโลกใบนี้ เราได้ช่วยงานพระเยซูเจ้าอีกแรงหนึ่งแล้วที่จะทำให้โลกที่ตกต่ำใบนี้ กลับไปเป็นสวรรค์เหมือนอย่างเดิม แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำให้คนอื่นเพราะความใจดีเล็กๆของเรา พระเยซูเจ้า กลับบอกเราว่า เราคือสาวกของพระองค์แล้ว เรา เป็น ชาวประมง หามนุษย์แล้ว เราไม่ได้ช่วยเหลือคนแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆภายนอกเท่านั้น แต่เราได้ช่วยให้คนเหล่านั้น สามารถจะกลับสวรรค์กันเลยทีเดียว มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากพี่น้อง พี่น้องอย่านึกว่าที่สิ่งที่พี่น้องทำ มันเป็นเรื่องเล็กๆนะพี่น้องนะ แต่เรากำลังช่วยงานของพระอยู่ มันเป็นเรื่อง ที่ยิ่งใหญ่ มโหฬารมาก เพราะฉะนั้น ให้เราไปทำเถอะ งานใจดีเล็กๆน้อยๆที่พวกเราชอบที่จะทำกันนั่นน่ะ อยากทำอะไรให้ใครก็ให้ทำกันไปเถอะ ไม่จำเป็นจะต้องไปคิดทำอะไรให้มันใหญ่โตกันเลยพี่น้อง ใครมีความสามารถอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็ให้ไปทำสิ่งนั้นกัน ทำเพราะเราใจดี อยากจะแบ่งปันสิ่งที่เรามีเราเป็นให้กับคนอื่นเขา อย่าไปทำเพราะเราหวังอะไร หรือเราอยากจะอวดอะไร แต่ทำเพราะเรารักที่จะให้ อยากจะแบ่งปัน นะพี่น้องนะ ทำเพราะอย่างนี้ แล้วมันจะดีเอง เพราะไม่ว่าเราจะไปทำอะไรกัน ทุกอย่างที่เราทำแค่เพราะได้ยินเสียงเรียก ของนักบุญยอห์นแบปติสต์เงา ในใจของเรา ให้เราให้ไปใจดีกับใครเขานั้น หลังจากนั้นเราก็จะได้ยินเสียงพระเยซูเจ้าเงาในใจของเราด้วยว่า ขอบคุณมากนะ ที่มาช่วยงานเป็นชาวประมงหามนุษย์ให้กับฉัน มาช่วยให้คนเขามีกำลังใจ อยากจะเป็นคนดีกลับสวรรค์กัน พระองค์จะทรงทำอัศจรรย์ เปลี่ยนสิ่งที่เราทำให้คนอื่น ด้วยความใจดีเล็กๆของพวกเรานั้น ให้กลายเป็นงานแพร่ธรรมที่มีค่ายิ่งใหญ่มหาศาลเอง พระองค์จะค่อยๆ จะทรงค่อยๆ ดลใจพวกเขา จะค่อยๆโน้มน้าวจิตใจพวกเขา จะคุยกับพวกเขาในใจ แล้วสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำเพราะความใจดีเล็กๆของพวกเราให้กับพวกเขานั้น ก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนเหล่านั้น ค่อยๆจดจำความรักของพระองค์ที่มีต่อตัวเขาได้ทำให้เขากลับมามีความภาคภูมิใจในตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง และสามารถจะกลับไปรักคนอื่นได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันด้วย เมื่อนั้น สวรรค์ในตัวคนคนนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เราได้ช่วยให้มีสวรรค์เริ่มต้นในตัวคนคนนั้นได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอให้เราจงภูมิใจเถิดที่ได้ช่วยงานของพระอย่างนี้ พระวรสารนักบุญมัทธิว บทที่ 4 ข้อ 18 ถึง 22 พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ